โอเคครับ FC ตอนนี้เราก็อยู่บนห้างพันทิพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ ผมจะเอาพระไปเซอร์นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะบอกวิธีการเสิร์ฟพระของสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยให้ดูแล้วก็ ผมจะรีวิว เขาเรียกว่า ผมจะรีวิว พระที่อยู่ใน หนังสือนะครับหนังสือในตำนานหรืออะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ FC ได้ดูนะฮะหลังจากออกใบเซอร์เสร็จแล้ววันนี้มาดูการเซอร์พระกันก่อนครับไปชมกันเลยนี่คือ สมาคมนะครับที่ผมจะมาเซอร์นะ เดี๋ยวขออนุญาต กดบัตรคิวนะ กดบัตรคิวแป๊บหนึ่ง
เคยมายังคะ
เคยมาแล้วครับ
เบอร์โทรค่ะ
092
ค่ะ
จำไม่ได้ว่าเบอร์ไหนลงเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่5256643มีไหมครับ
มีค่ะคุณมานัส
ชื่อ โอเคครับใช่ครับ
ชื่อในบัตรจะชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อในบัตรเขียนให้ได้ไหม
น่ะเขียนหลังบัตรคิวก็ได้
โอเคครับครับผม ครับออมวิเชียรบุรีครับผม
ส่งกี่องค์คะ
ส่ง9องค์ครับ
6,300ค่ะ
9องค์รวด ก็จุดแรกก็ลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนแล้วก็
หยิบกล่องใส่พาได้เลย
หยิบกล่องพระ
ตอน700
ครับ
ไป
เดี๋ยวขออนุญาตเอาพระใส่กล่องนะครับนี่พระใส่กล่อง 8
พอแล้วมั้ง หมดได้แล้วล่ะ มันจะเที่ยวหมด แค่เท่าไหร่โล
9
โหดูสี สีน่ากลัวมากเลย เดี๋ยวอันนี้ตัดซองให้ด้วยนะคะ
อ๋อโทษทีครับลืมมอง
นะคะ มารับอะไรวันนี้เนี่ยลินถามเลยมารับอะไรวันนี้เนี่ย
โอเคครับ FC เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาต <coughs> ออกมาจากสมาคมแป๊บหนึ่งคนมันเยอะนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวออกมาเรียกว่าออกมาเขียนข้อมูลนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ เนี่ยก็เขียนข้อมูลประมาณเนี้ยส่ง นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนข้อมูลแป๊บหนึ่ง ก็ ส่งประกวดเอ้ยไม่ใช่ส่งประกวดส่งออกบัตรแล้วก็เดี๋ยวเอาไปรีวิวให้ FC ดู โอเคครับ FC ตอนนี้ผมก็เขียน เขาเรียกว่ากรอกข้อมูลอ่ะมันง่ายนะครับไม่ต้องให้อธิบายกรอกข้อมูลง่ายปุ๊บเดี๋ยวเรากรอกเสร็จเดี๋ยวเราไปส่งสมาคมกันครับ นี่ก็เป็นพระ นะเป็นพระที่กรอกข้อมูลลงไปนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อคูณล้วนๆเลยนะครับเนี่ยหลวงพ่อคูณล้วนๆเลย โอเคครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่งขั้นตอนที่2ต่อ ส่งขั้นตอนที่2ต่อครับ เขียนเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ก็จ่าเสร็จประมาณ เนี่ยนะครับ ประมาณ ประมาณ9รายการเนี่ยผมก็เขียน ไป ขุนแผนพันอ้นสมเด็จอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ว่าไปนะครับเขียนไปแล้ว รับทอง โอเคครับ FC ก็ส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ประมาณนี้ ขอปิดตรงนี้ไว้แล้วกันนะ ขอปิดตรงนี้ไว้แล้วกันนี่ก็ประมาณนี้นะครับ FC นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน FC แล้วก็เขาจะถ่ายรูปพระมาให้เราแล้วก็อาทิตย์หน้าเราถึงจะมารับพระได้นะครับ FC ประมาณนี้เลย ก็ประมาณนี้ครับ ไปเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามารับพระกันครับ โอเคครับ FC ตอนนี้เราอยู่ที่สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยละ ก็หลังจากส่งพระเครื่อง เข้าตรวจสอบไป ประมาณ10 วันนะ วันนี้เป็นวันรับพระนะครับ จำนวน9องค์ นี่ตามนี้ เดี๋ยวเราจะไปกดรับพระครับ เดี๋ยวหนูรออยู่ตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวป๊าป๊าไปกดบัตรรับพระ โอเคครับเดี๋ยวรอ โอเคครับ FC ก็ ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะขอยืมตู้พี่เขาแป๊บหนึ่ง ก็ส่งทั้งหมด ผมส่งทั้งหมด9องค์นะครับนี่ ก็จะได้ พระแท้ มาทั้งหมด9นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพี่เขาคืออะไร คืนเงิน ไม่แน่ใจว่า กรรมการเขาดูยังไงนะครับเนี่ยนะครับนี่ แล้วก็ ผมถามเขาแล้วเขาบอกว่าแท้ไม่ทราบที่ แต่จริงๆแล้วเป็นของหลวงพ่อคูณนะครับส่วนอันนี้ก็ได้บัตรทุกองค์นะครับพระแท้ทุกองค์นะครับ นี่นะครับแท้ทุกองค์นะ9องค์เลยเนี่ย แท้ทุกองค์เลย เนี่ย จริงๆแล้วพระชุดนี้เป็นพระชุดเดียวกันนะครับ แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าไม่ออกให้เพราะอะไรนะแต่ที่เหลือก็ ออกมาแท้หมดนะครับ เนี่ยนะครับแท้หมดเลยนะ ก็ประมาณนี้ สรุปแท้8แล้วก็ ยังไม่รับรอง1นะครับก็เดี๋ยวต้อง ไปรับเงินคืนนะครับรับเงินคืนเพราะว่ากรรมการเขา ยังไม่สามารถตัดสินให้เราได้นะครับก็ทั้งหมดก็เท่านี้นะครับเป็น พระชุดตำนานวัดพันอ้นนะครับปีพ.ศ. 2523 ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้พี่ได้ชมอีกสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ